บิ๊กโจ๊กจ่อเดินหน้าฟ้องบิ๊กสามตต่อ เต่า ต่ายพ่วงนายกหากไม่ได้กลับ สตช บิ๊กโจ๊กจ่อเดินหน้าฟ้องบิ๊กสามตต่อ เต่า ต่ายพ่วงนายกหากไม่ได้กลับสตช ลั่นไม่ได้กลืนน้ำลายตัวเองใครไม่โดนกับตัวไม่รู้ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกสิบเจ็ด ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบ.ตำรวจ กล่าวว่าวันนี้ศาลนัดไต่สวนกรณีที่ตนได้ยื่นฟ้องพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเรื่องหมิ่นประมาทจงใจใส่ความตนด้วยการโฆษณาที่ตนฟ้องไว้มีสองกรรมและวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดก็มีอีกหนึ่งคดีซึ่งศาลนัดไต่สวนเหมือนกัน วันนี้เท่าที่ทราบจากทนายความของตนก็แจ้งมาแล้วว่าทนายความของพลตำรวจตรีจรูญเกียรติขอเลื่อนและยังไม่มาวันนี้ซึ่งก็ไม่เป็นไรตนก็มาส่วนเขาจะเลื่อนก็เลื่อนไปซึ่งคิดว่าก็คงจะมีการไต่สวนกันในนัดหน้าส่วนที่ถามว่าทำไมเป็นเรื่องการจูงใจใส่ความหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาก็คือการที่ผู้ถูกฟ้องได้นำข้อเท็จจริงในสำนวนไปให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าสื่อจะต้องนำไปเผยแพร่ต่อสาธารณะซึ่งพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สี่สิบแปด ซึ่งระบุไว้ว่ากรณีกรณีคดีที่เจ้าหน้าที่รัฐเป็นผู้กระทำความผิดให้พนักงานสอบสวนมีอำนาจหน้าที่แค่รวบรวมพยานหลักฐานเบื้องต้นและส่งสำนวนไปยังปปช.แต่ไม่ได้ให้มีอำนาจหน้าที่ในการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน ในลักษณะแสดงความคิดเห็นวินิจฉัยคดีหรือพิพากษาคดีทำให้สังคมเข้าใจว่าตนเป็นผู้กระทำความผิดไปแล้วทั้งเรื่องการทุจริตต่อหน้าที่เรียกรับผลประโยชน์ความผิดฐานฟอกเงินถูกตั้งกรรมการวินัยร้ายแรงต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นการใส่ความตนต่อบุคคลเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาตนจึงยื่นฟ้องเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองต่อศาลอาญากรุงเทพใต้นอกจากนี้ที่ผ่านมาก็ได้มีคำวินิจฉัยของศาลฎีกาแล้วว่าการออกมาแสดงความคิดเห็นในลักษณะวินิจฉัยคดีชี้นำสังคมศาลฎีกาได้เคยมีคำพิพากษาจำคุกอดีตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษไปแล้ว เมื่อถามว่าก่อนหน้านี้บอกว่าจะไม่มีการฟ้องร้องนั้นถือเป็นการกลืนน้ำลายตัวเองหรือไม่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าไม่กลืนน้ำลายตัวเองเพราะเรื่องนี้ตนฟ้องไว้ก่อนแล้วและให้สัมภาษณ์กับหลายสื่อว่าถ้าตนกลับไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติตนจะถอนฟ้องทั้งหมดและเลิกทั้งหมดแต่วันนี้ตนยังไม่ได้กลับจึงมาใช้สิทธิตามปกติยืนยันว่าไม่ใช่การต่อรองและไม่ปราณีถ้าใครเป็นตนก็ต้องเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองดังนั้นวันนี้ถ้าตนกลับไปแล้วจะไปตั้งหน้าตั้งตามาขึ้นศาลก็เสียเวลาทำงาน ส่วนคดีก็ต้องว่ากันไปอยู่ในชั้นปปช.ตามหลักกฎหมายคือคดีวันนี้และคดีของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็อยู่ในชั้นของปปช.หมดวันนี้หลักกฎหมายมีกระบวนการอยู่ในขั้นตรวจสอบข้อเท็จจริงถ้ามีมูลก็ต้องไต่สวนถ้าไต่สวนและมีมูลก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาตราบใดที่ปปช.ยังไม่มูลถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ห้ามนำไปใช้ในการแต่งตั้งเลื่อนยศปลดย้ายหรือแม้แต่เลื่อนขั้นเงินเดือนก็ไปใช้ไม่ได้ซึ่งตามรัฐธรรมนูญปี หกสิบ มาตรา ยี่สิบเก้า วรรคสองก็ยังบอกว่าตราบใดก็ตามที่ศาลไม่พิพากษาจนถึงที่สุดถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ดังนั้นจะปฏิบัติต่อจำเลยหรือผู้ต้องหาเหมือนกับเป็นผู้กระทำความผิดเลยไม่ได้ ส่วนเรื่องคำสั่งให้ตนออกจากราชการขณะนี้ได้มีคำวินิจฉัยของกฤษฎีกาการจะให้ตำรวจออกสามารถทำได้แต่ต้องชอบด้วยกฎหมายถ้าไม่ชอบเราก็ต้องต่อสู้ตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ของพรบตำรวจแห่งชาติให้อำนาจไว้ซึ่งอำนาจสั่งให้ตำรวจออกจากราชการได้หมดทั้งประเทศมีสามข้อคือ หนึ่ง ต้องหาคดี สอง ถูกตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงและ สาม ถูกฟ้องคดีอาญา ซึ่งกรณีของตนนั้นนายกรัฐมนตรีได้มีคำสั่งส่งตนกลับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วโดยทำหนังสือและบอกว่าด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงจึงส่งตัวกลับเมื่อรักษาการผบ.ตำรวจตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงจะให้ตนออกจากราชการเลยไม่ได้ต้องรอผลการสอบสวนของคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ วรรคสี่ดังนั้นกรรมการสอบสวนต้องมีข้อเสนอแนะเช่นบอกว่าสอบสวนแล้วมีข้อเสนอแนะหากให้อยู่ต่อจะเกิดความเสียหายเห็นคอวอนให้ออกจากตรงนี้ผบ.ตำรวจจึงจะสั่งให้ตนออกได้แต่ถ้าเซ็นให้ตนออกทันทีเลยโดยไม่ต้องตั้งกรรมการอะไรจะถือเป็นการออกคำสั่งโดยมิชอบแต่เมื่อตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงแล้วท่านต้องเดินตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ วรรคสี่ที่ผ่านมานายกส่งร่างหนังสือที่จะขอให้โปรดเกล้าให้ตนออกจากราชการกลับไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วภายหลังหลังจากที่นายกหารือกับกฤษฎีกาแล้วและระบุว่าคำสั่งไม่สมบูรณ์อย่างไรก็ตามวันนี้ สิบเอ็ดโมงผมจะไปยื่นกล่าวหาบิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรองผบ.ตำรวจที่ปปช.เพื่อดำเนินคดีฐานปฏิบัติหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและต้องไปเพิกถอนคำสั่งที่สั่งให้ผมออกจากราชการซึ่งวันนี้ผมจะทำหนังสือถึงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตำรวจในวันนี้เหมือนกันว่าให้ดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายแต่ถ้ายังประวิงเวลาเพิกเฉยผมก็จะยื่นฟ้องพลตำรวจเอกต่อศักดิ์อีกในฐานะที่เป็นผบ.ตำรวจเรื่องของผมนายกรัฐมนตรีต้องนำเข้าที่ประชุมกตร.เพื่อไม่ให้ใครเสียหน้าก็ใช้มติกตร.ไปสั่งผบ.ตำรวจให้เพิกถอนแก้ไขคำสั่งเพราะนายกสวมหมวกสองใบแต่ไม่ใช่การไปเตะเรื่องเข้าอนุกรรมการกฎหมายรวมถึงที่ผ่านมาตนได้ทำหนังสือถึงนายกแล้วถ้านายกละเลยเพิกเฉยไม่ดำเนินการอีกก็จะยื่นฟ้องนายกต่อไป กรณีของตนไม่มีที่ไหนหรอกทำแบบนี้ที่ส่งกลับวันเดียวกันตั้งกรรมการสอบสวนวันเดียวกันให้ออกราชการวันเดียวกันมันไม่มีที่ไหนหรอกจึงได้บอกว่าอะไรก็ตามเมื่อรีบมันจะผิดเสมอส่วนจะกลับไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เมื่อไหร่ตนก็ไม่รู้ไม่สามารถตอบได้แต่ถ้าถามว่าอยากกลับไปหรือไม่ก็ต้องว่าไปตามกฎหมายแต่ตอนนี้ตนกำลังชี้ให้เห็นว่าหากตนให้ความยุติธรรมตัวเองไม่ได้จะไปให้ความยุติธรรมตำรวจ และประชาชนได้อย่างไรทุกอย่างต้องเป็นไปตามหลักกฎหมายเรื่องลงนามคำสั่งให้ตนออกจากราชการใครเซ็นต้องเป็นคนรับผิดชอบซึ่งเรื่องนี้จะจบอย่างไรตนไม่ทราบแต่นิสัยของตนก็ต่อสู้ตามกระบวนการและที่ผ่านมาตนก็เคยฟ้องร้องอดีตนายกมาแล้วหนึ่งคนตนยึดหลักความยุติธรรมเมื่อตนถูกกลั่นแกล้งรังแกปัดแข้งปัดขาสังคมก็เห็นชัดอยู่แล้วว่าทำไมคุณไม่เพิกถอนคำสั่งสักทีแล้วตนก็เป็นรองผบ.ตำรวจลอยไปลอยมาแบบนี้ถามว่าในการประชุมกตร.ตนก็เข้าประชุมได้แต่ตนให้เกียรติเพราะวันนี้ตนยังมีสถานะเป็นรองผบ.ตำรวจอยู่แต่ตนไม่เข้าเพราะให้เกียรติส่วนกระบวนการทางกฎหมายตนก็ต้องต่อสู้ไป